ผมแขวนติดตัวอยู่ตลอดนะครับ เคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับนี่ ถามว่าของปลอมทำได้ไหมก็ทำได้นะครับ แต่ว่าไม่ไม่เหมือนนะครับ นี่นะครับ ดูตรงนี้ครับปลายเกศองค์พระนี่จะต้อง แหลมอย่างนี้เลยนะครับ แหลมเปียบอย่างนี้เลยนะครับนี่ สวัสดีครับช่อง Kondin Channel นะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมจะ พาเพื่อนๆมาดูเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ เหรียญรุ่นนี้ราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านการันตีและท่านยืนยันว่า ดีจริงนะครับ พระสังฆราชวาดก็ท่าน ก็เอ่ยออกมาว่าแม้เอาไว้กับบ้านก็คุ้มครองบ้านแม้เอาไว้กับตัวก็คุ้มครองตัวนะครับ เหรียญรุ่นนี้น่าเก็บนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้าง สองรุ่นนะครับ รุ่นนี้รุ่นแรกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับและอีกรุ่นหนึ่งสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับด้านหลังเป็น เขียนคำว่าสกนะครับอันนี้ด้านหลังภปรนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูเลยครับว่าของแท้เป็นยังไงอันนี้สองเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญนี้เหรียญแรกนี่ผมเคยเอารีวิวนะครับคลิปสั้นๆนะครับ แต่นี่ยังไม่ได้ส่องครับเหรียญนี้เป็นผิวสวยงามมากนะครับนี่เลี่ยมพลาสติกเก็บไว้อย่างดีนะครับผมก็ยังใช้ยังบูชาอยู่นะครับ ใช้ดีบูชาดีนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูเลยนะครับว่ารายละเอียดในบล็อกในพิมพ์เป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามีกี่บล็อกกี่พิมพ์นะครับแต่หลักวิธีการดูนั้นไม่ยากนะครับ ดูตรงนี้ครับปลายเกศองค์พระนี่จะต้อง แหลมอย่างนี้เลยนะครับแหลมเปียบอย่างนี้เลยนะครับนี่ แล้วตัวหนังสือก็ต้องคมชัดนะครับ นี่นะครับ ฐานบัวฐานอะไรนี่ก็ต้องสวยงามนะครับ ของปลอมมีไหมมีนะครับของปลอมทำออกมาไม่สวยไม่คมนะครับ แล้วหลักๆเลยตรงนี้นะครับนี่ตรงตรงผู้ตรงที่ย้อยลงมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม ผมเอามาชี้ให้ดูหน่อย ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ตรงผู้ตรงอะไรตรงนี้นะครับนี่ ที่ย้อยลงมานี่นะนี่ จะไม่สวยจะไม่เป็นแบบนี้จะเป็นเบอร์เบอร์นะครับไม่คมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่ตัวหนังสือภปรนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับเหรียญนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนี่ นี่นะครับ มาดูการตัดบ้างครับเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะการตัดนะครับเป็นแบบนี้นะครับเหรียญนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนะครับเหรียญนี้จะดูยากสักหน่อยนะครับเป็นเพราะว่าเป็นเหรียญ เหลี่ยมพลาสติกนะครับ แต่ว่า จุดดูก็เหมือนกันนะครับดูง่ายๆครับตรงเกตตรงนี้นะครับ ถามว่าของปลอมทำได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่ว่าไม่ไม่เหมือนนะครับ นี่นะครับ ขนาดเหลี่ยมพลาสติกยังส่องดูได้นะครับนี่ นี่นะครับตัวหนังสือนะครับอันนี้ อันนี้ตัวหนังสือภาษาขอมอ่านว่าตัวนี้อสังวิ สุ โลนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ค่อนข้างจะสวยงามนะครับนี่เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับจุดดูตรงนี้นะครับ ที่ผมเห็นของปลอมทำไม่ได้แบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงผู้ตรงนี้นะที่ย้อยลงมานี่นะ นี่นะครับเหรียญแท้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ นี่ครับ ส่วนตัวผมเจอสวยๆจะเก็บเก็บไว้ครับให้ลูกให้หลานให้ญาติพี่น้องครับราคาไม่แพงครับหลัก สองสามร้อยสามสี่ร้อยนะครับเมื่อก่อนเหรียญละสองร้อยก็มีนะครับ อยู่ซองเดิมๆนะครับนี่สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ท่านผู้ชมใคร เจอก็อย่าพลาดเก็บนะพระดีราคาถูกครับ ไม่ต่างจาก ยี่สิบห้าศตวรรษของ ที่ ปลุกเสกที่ท้องสนามหลวงเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบแขวนพระองค์ถูกๆนะครับองค์ที่มีราคาหน่อยผมก็ นิมนต์นะครับเพราะว่าเงินทองหายากนะครับ องค์ที่ผมรักจริงๆผมก็เก็บไว้บูชาครับอย่างหลวงพ่อกวยวัด โฆสิตารามนี่ครับ นี่นะครับ ผมแขวนติดตัวอยู่ตลอดนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับนี่ผมศรัทธาใน องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็พระชัยหลังช้างนี่ครับนี่นะครับชื่อดีด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนี่ครับ มีผมเห็นมีสามกษัตริย์ก็มีนะครับเนื้อสามกษัตริย์เนื้อเงินเนื้ออะไรนะครับแต่ผม ยังหาอยู่ยังไม่ได้มีโอกาสนะครับว่าจะได้มากับเนื้อสามกษัตริย์เธออยากได้อยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องไปเสาะหาพระแพงๆที่ไหนครับนี่ ของดีราคาถูกแล้วนะครับนี่ จุดดูตรงนี้นะครับนี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับดูอย่างนี้พอจบนะครับนี่ตัวหนังสือคมๆอย่างนี้นะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Kondin Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ